Good evening English time by Mazda. เอ้า Hi and welcome to Good Evening English Time. ตอนนี้นะคะฉันอยู่ที่ Botanist Activity Space and Cafe ค่ะ แล้วเพิ่งดื่มนี่ไปคืออร่อยมากนะคะ ที่นี่คือขึ้นชื่อเรื่องชาเขียวเลยค่ะ แป๊บเดียววับแป๊บเดียวนะคะ สักครู่ค่ะ ขอโทษด้วย Hello, it's Ticha. Who's calling? Yes? Wait, wait, wait a moment. แป๊บเดียวนะคะ Can we talk later? I'm working right now. Alright, thank you. Bye. อ่ะขอโทษด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นบทสนทนาการคุยโทรศัพท์ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฉันจะมาเสนอประโยคภาษาอังกฤษค่ะที่ใช้ในการคุยโทรศัพท์ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ Hello dot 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 speaking หรือว่า hello จุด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 พูดอยู่ค่ะ ตรงที่มันเป็นจุดๆๆนะคะ เราจะใส่ชื่อเราค่ะ เป็นการรับสายบอกว่าเราเป็นคนพูดอยู่ เช่น Hello, Ticha is speaking. Hello ติช่ากำลังพูดอยู่นะ ให้คนที่อยู่ปลายสายที่เขาไม่เห็นหน้าเราเนี่ย รู้ว่าเขาคุยกับใครอยู่ค่ะ Next one, can I talk to dot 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 please? แปลว่าฉันขอคุยกับจุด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 หน่อยได้ไหม หรือว่าฉันขอคุยกับจุดๆๆนะคะ please เป็นการประโยคขอร้องเนาะ เป็นคำแบบเอ้ยได้ไหม เป็นคำถาม เป็นคำขอร้องนะคะ please ประโยคที่เริ่มด้วย can I นะคะ เป็นการถามว่าเราสามารถทำได้ไหม Can I speak to ฉันสามารถคุยกับคนคนนี้ได้ไหม Can I go ฉันไปได้ไหม Can I sit ฉันนั่งได้ไหม Next one นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าคนปลายสายคือใครที่เราคุยด้วยนะคะ เราก็สามารถถามว่า May I ask who is calling? May I ask who is calling? แปลว่าฉันขอถามหน่อยได้ไหม ว่าฉันคุยอยู่กับใคร หรือว่า May I know who is calling, please? ไม่ทราบว่าใครพูดสายอยู่คะ ถ้าเกิดเรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่แต่เราต้องทำอะไรสักอย่างหรือพูดกับใครนะคะ เราก็สามารถบอกให้เขารอได้ค่ะ โดยการพูดว่า hold the line, please. Hold the line, please แปลว่ากรุณารอสายสักครู่นะคะ หรือแบบง่ายๆสั้นๆนะคะ Hold on, please. Hold on, please แปลว่ารอสักครู่นะคะ ในกรณีที่เราโทรศัพท์อยู่แล้วชาวต่างชาติหรือใครก็แล้วแต่นะคะ พูดเร็วเกินไปแล้วเราฟังไม่ทันเนี่ย เราอย่าพูดว่า again please นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะพูดแบบเดิมเร็วเหมือนเดิมก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะบอกให้พูดช้าลง เราต้องพูดว่า Could you speak more slowly, please? Could you speak more slowly, please? ช่วยพูดให้ช้าลงหน่อยนะคะ หรือพูดสั้นๆว่า slower please ซึ่งแปลว่าขอช้าลงหน่อยนะคะ ในกรณีที่คนที่เราอยากโทรหานะคะ เขาไม่ว่างที่จะคุย เราอยากจะฝากข้อความไปถึงเขานะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า May I leave a message, please? ฉันขอฝากข้อความหน่อยนะคะ หรือ May I leave a message to จุดจุดจุด please?
May I leave a message to จุดจุดจุด please? ฉันขอฝากข้อความถึงจุดจุดจุดหน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดให้มันสั้นลงนะคะ Can I leave a message? Can I leave a message? แปลว่าขอทิ้งข้อความไว้ได้ไหมคะ Can I leave a message? Next one กรณีที่คนโทรผิดหาเรานะคะ เราสามารถพูดไปว่า Sorry, you have a wrong call. Sorry, you have a wrong call. ขอโทษด้วยนะคะ คุณโทรผิดค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็มีคำสนทนาไว้ใช้คุยโทรศัพท์แล้ว งั้นมาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ Hello จุดจุดจุด speaking แปลว่าสวัสดีจุดจุดจุดพูดสายอยู่ค่ะ Can I talk to จุดจุดจุด please? แปลว่าขอคุยกับคุณจุดจุดจุดได้ไหม Can I Can I ใช้ขอทำอะไรบางอย่าง May I ask who is calling? แปลว่าไม่ทราบว่าใครโทรมาคะ Hold the line, please. Hold the line, please. แปลว่ากรุณาถือสายรอสักครู่ Hold on, please. แปลว่ากรุณารอสักครู่ Could you speak more slowly, please? แปลว่ากรุณาพูดให้ช้าลงหน่อยได้ไหม Slower, please. แปลว่ากรุณาช้าหน่อย May I leave a message, please? แปลว่าฉันขอฝากข้อความไว้ได้ไหม Can I leave a message, please? แปลว่าฉันขอฝากข้อความไว้ได้ไหม Sorry, you have a wrong call. แปลว่า ขอโทษค่ะ คุณโทรผิดค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ที่ทำให้วันของเรามีคุณค่า ฝากติดตาม Channel ของเราด้วยนะคะที่ YouTube English Time Channel ค่ะ กด like Subscribe ด้วยนะคะ Bye Good evening English Time by Mazda.